สาม เหตุผลนะครับที่ UX UI Bootcamp ของ borntodev เนี่ยน่าเรียนกว่าที่ไหนๆครับหนึ่งเลยนะครับติดปัญหาตรงไหนอาจารย์จะให้คำปรึกษาแบบ private หนึ่งต่อ หนึ่ง เลย แม้จะไม่มีพื้นฐานนะครับหรือว่าจะไม่มีเวลาเรียนอาจารย์เนี่ยก็จะเข้ามาดูแลประคบประหงมนะครับ private ประหนึ่งลูกเลย รวมไปถึงถ้าเกิดอยากได้คำปรึกษานะฮะเรื่อง portfolio หรือว่าเรื่องของการหางานเนี่ยก็ปรึกษาอาจารย์ได้เต็มที่เลยครับสองนะครับได้ทำ user research นะครับใช้ Figma ในการออกแบบ และได้ทำโปรเจกต์ที่หลากหลายตั้งแต่แรก ๆ เลยครับลงมือออกแบบ digital product หลากหลายรูปแบบเลยนะครับผมที่ตอบโจทย์กับ User ด้วย Best Practice ต่างๆนะฮะแถมยังเก็บใส่ portfolio ของตัวเองเนี่ยเอาไว้ได้อีกด้วยครับผม และข้อสุดท้ายครับผม support เรื่องของการหางานนะครับผม นอกจากจะได้ Certificate หลังจากเรียนจบแล้ว คนที่เรียน Master of UX UI Design Bootcamp เนี่ยก็จะสามารถฝากเรซูเม่เอาไว้กับเราได้เลย เพื่อเพิ่มโอกาสให้กับตัวเองนะครับได้ร่วมงานกับบริษัทชั้นนำนั่นเองฮะและในตอนนี้นะครับ Master of UX UI Design Bootcamp นะครับก็เปิดรับสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเข้าไปตามที่ช่องทางด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับผม